วันนี้ผมอยู่ที่อู่ศรีสัมพันธ์ดีเซลนะครับ จริงๆจะมารีวิวอีกคันหนึ่งแต่ไหนๆมาที่นี่แล้วนะฮะรถเต็มอู่เลยฮะแทบ <laughs> ไม่มีที่จอดเลยนะฮะคุณบอยสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
<laughs> เมื่อกี้เราคุยถึงวีโก้นะฮะ
ใช่ครับ
คานเพชรคอยโอเวอร์โชค
ครับ
จริงๆมีหลายคันมากเลยนะก็กำลังทำอยู่แต่ว่าคันนี้ทำเสร็จแล้ววันนี้เข้ามา service
ครับ
นะครับ Nissan Navara เป็นรถที่ ผมถ่ายนับคันได้เลยนะฮะ
ไม่ค่อยมีคนวาง
ถามคุณบอยหน่อยฮะเอาถามในมุมของออฟโรดแล้วกัน
ครับ
นะทำไม Nissan Navara ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ฮะ
ส่วนใหญ่ผมว่ากลุ่มคนใช้น้อยครับ
จริงๆก็ลุยได้ก็เป็นรถที่มีสมรรถนะสามารถลุยได้
ลุยได้ครับ
เหมือนรุ่นอื่นๆนี่แหละ
ครับ
แต่อาจจะขายได้น้อยคนใช้น้อยเองอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่กลุ่มคนใช้น้อยคนที่จะเอามาลุยอะน้อย ครับ
<laughs> หรือว่าถ้าคุยในมุมของการเอาไปลุยเนี่ย มันมีอะไรอ่ะ แหมจะไปกล่าวหารถเขามากก็ไม่ดีเอาแบบว่า
ข้อ ข้อได้เปรียบเสียเปรียบอะไรเงี้ยเหรอ
ข้อได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องอาจจะในเรื่องเครื่องหรือในเรื่องช่วงล่างอะไรเงี้ย
ก็มีครับมีเหมือนกัน Nissan Navara เนี่ยจุดปัญหาของเขาคือเครื่องยนต์อาจจะสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่า
ในเรื่องความแรงหรือแรงบิดหรืออะไรฮะ
เรื่อง เรื่องแรงบิดเฉยๆแต่แรงม้าโอเคสู้ได้
ครับ อ๋อก็เวลาเข้าพื้นที่ก็จะเน้นแรงบิด
แรงบิด ใช่ครับ
อาจจะสู้รุ่นอื่นๆไม่ได้
ครับ
นะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า <laughs> ไฮไลท์รถรุ่นนี้เกินไปคันนี้เป็นรุ่นไหนครับ
คันนี้เป็นนาวาร่าตัวแรกเลยครับตัวแรกเลย
ถัดจาก BM
ถัดจาก Big M
Big M Big M
ครับ
แล้วก็มาตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยใช่ครับ
อ๋อนะฮะจะเป็นทรงเหลี่ยม4ประตูนะฮะคันนี้สวยมากดูบึกมากในสเต็ปที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นสเต็ปไหนครับ
สเต็ปเที่ยวป่า
เที่ยวป่าถ้า เที่ยวป่าประมาณไหนได้อะอย่างนี้
เที่ยวป่าได้ถึงประมาณ 4-5 ดาวได้ครับเพราะว่าช่วงล่าง ทำไว้ครบเลย
โอ้นี่ให้5ดาวเลยนะฮะ
ได้ครับไปได้ถ้าใจไปได้ก็ไปได้
อยู่ที่ใจด้วย
อยู่ที่ใจด้วยครับช่วงล่างมันรองรับอยู่แล้วครับ
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าใจเราจะไปถึงหรือเปล่า
เอางี้รถเนี่ยได้5ดาวแล้วอันนี้อยู่ที่ใจคนขับอยู่ที่ใจเจ้าของรถแล้วเรื่องของการทำก็จะเป็นคานหน้าหลัง
ใช่ ครับช่วงล่างคาน VX80 หน้าหลังคอยสปริง
คอยสปริงหน้าหลังเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะโอ้สูงขึ้นสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
จาก standard ประมาณ8นิ้ว
ครับ โอ้8 นิ้วนี่ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
เยอะครับ
เยอะนะยางเท่าไหร่ครับ
ยางเบอร์35ครับ เป็นไซแม็ก35ขอบ16
ขอบ16
ก็ <coughs> ซุ้มล้อก็ยังดูเหลือๆนะครับสามารถใส่ใหญ่ได้กว่านี้อีก ถึง 3ตัวนี้ปาดครับ
ซุ้มล้อปาดไหมครับ อ๋อปาด
ตัวนี้เจ้าของเดิมก็คือใช้ชุดยกมานานมาก
ครับ
คือแกก็เที่ยวป่ามานานคือแต่ใช้ชุดยก
เที่ยวป่ากับชุดยกมา
ยัง มานานมากแล้วก็
ยกกี่นิ้วครับ
ไม่ยอมตัดสินใจสักที จนสุดท้ายก็ตัดสินใจวางคาน
ยกกี่นิ้วครับตอนนั้น
ชุดยกตอนนั้นเขาใช้ชุดยก6นิ้วของคามินิ
เขาบอกจุดเปลี่ยนไหมครับว่าที่คุณบอกว่าขับกับชุดยกมานานทำไมถึงได้มาบางคานได้
ตอนหลังรู้สึกว่ายอมเพราะว่าซ่อมไม่ไหว นะครับเพราะว่าชุดยกอ่ะ หลายๆคนที่เล่นอยู่ก็จะรู้นะว่ามันไม่ทนทานเท่ากับคานแข็ง
โอ้โห VX80 นี่ใส่ได้กับกระบะออฟโรดที่อยากวางคันทุกรุ่นจริงๆเลยนะฮะ
ทุกรุ่นครับทุกรุ่น
มันมีไหมครับแบบโอ้โหถ้านิสสันเนี่ยใช้ซาฟารีดีกว่าหรืออะไรเงี้ยมีไหมฮะ
มีเหมือนกันครับบางคันก็ แล้วเขา request เลยอยากได้ซาฟารีอะไรเงี้ย อันนั้นเราก็ต้องตามใจลูกค้า
ที่อยากได้เพราะอะไรครับ อยากได้ในคานในตระกูล
ในตระกูลนิสสันบางทีรถเขามาเป็นรถนิสสันเนี่ยครับก็ บอกอยากเอาคานซาฟารีวางได้ไหมผมก็ จัดให้ได้ครับ
คือทางร้านทำให้ได้อยู่แล้ว
ทำให้ได้ครับ
นะฮะ แต่ในเชิงของสมรรถนะหรือว่า option ของคานเนี่ย VX80 จะดีกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
จริงๆสมรรถนะมันใกล้เคียงกันแต่ว่า ต่างกันตรงที่ว่า part อะไรต่างๆ
อ๋อ
ของเล่นต่างๆมันจะ หาได้ง่ายกว่า
ครับ
ครับ
นอกจากช่วงล่างนะครับวางคานคอยสปริงหน้าหลังมีอะไรอีกครับที่คุณบอยทำให้
ก็มี
พวกไซส์เรียวกันชนที่เห็นนี้คุณบอยทำให้ด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ พวกกันชนหน้า ไซส์เรียว หน้าหลังบันไดข้างกันชนหลัง ก็คืออันนี้ก็ออกแบบให้ใหม่หมดเลย
ทรงจะคล้ายๆวีโก้คันเมื่อกี้ไหม
ใช่ครับ
คล้ายๆหรือว่าเดี๋ยวคุณบอยจะออกแบบกันชนให้ เน้นใช้งานในออฟโรดจริงๆคือจะไม่ยื่นมากใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ จะไม่ยื่นครับ
เกือบทุกคันจะเป็น
ใช่จะไม่ยื่นมากแล้วก็เน้นแข็งแรงแล้วไม่หนักน้ำหนักเบากันชนหลั
ครับ กัน ครับ
งจากที่เราตัดท้ายมาแล้วนะครับ ที่เราดูทรงมันแบบ
อ๋อเหรอฮะ
สวยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันดูเหมือนแบบทรงมัน แปลกๆก็เพราะท้ายมันสั้นลงมาทำให้ทรงรถมันดูสวย
อ๋อ
แล้วก็งานกันชนหลังเราก็ออกแบบขึ้นมาใหม่เลยให้รับกับ
ครับ
ท้ายที่เราตัดไป
ก็มีหน้าทรงมันดู มันดูลงตัวมันดูกระชับขึ้นนะ
ครับ
ตัดท้ายไปเยอะไหมครับ
ตัวนี้ตัดไป15 นิ้วครับ
โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ โอ้ เลยแหมเรื่องตัดท้ายนี่ <laughs> มันน่าจะมีกระบะสั้นๆมาจากโรงงานเลย
โรงงานเขาออกแบบมาให้บรรทุกของเราไปตัด
อ๋อ
กันชนหลังก็งานสร้างออกแบบนะครับ ก็สามารถใส่ winch หลังได้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อใส่วินได้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วมีอันนี้มีหางลากด้วย
มีขอเกี่ยวลากตรงกลางสามารถ
ครับ
ใส่หัวบอลได้
ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมก็รับกับทรงรถนี่แหละฮะ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวดูส่องช่วงล่างด้านหลังหน่อย จะคาน VX หน้าหลังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็น
คอยสปริงหน้าหลัง
อาร์มคู่หน้าหลังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้คุยกันนะฮะรีวิวก่อนหน้านี้ผมคุยกับคุณบอยถึง โตโยต้าวีโก้ที่ทำช่วงล่างเป็น four link ก็คุยกันว่า four link เหมาะกับช่วงล่างแบบไหน arm คู่เหมาะกับการขับขี่แบบไหนเดี๋ยวผมย้อนนิดนึงเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะฮะ four link ก็คือคุณบอยบอกว่าเหมาะกับการลุย
หมอการลุยครับ
ในพื้นที่ลุยซึ่งมีระยะยืดยุบการให้ตัวที่ดีกว่าแต่ทางดำเนี่ยอาจจะขับแล้วโยนหรือว่าโคลงมากกว่า
ใช่ครับ
อาร์มคู่แล้วอย่างคันนี้อาร์มคู่หน้าหลังเนี่ย ขับทางดำน่าจะดีแน่นอน
ดีครับ อันนี้ขับการลงตัวขับทางดำจะ control รถได้ง่าย
ครับ
การเข้าโค้งการ ขับเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยจะทำให้รู้สึกกระชับกว่า
ครับ
ครับ
แล้วเป็นอาร์มคู่ แต่เป็นคอยล์สปริงอย่างนี้เวลาไปลุยแล้วฮะ
เวลาไปลุยช่วงล่างก็จะให้ตัวสู้ four link ไม่ได้
อ๋อครับ
แต่ก็ มันก็ทำงานได้ของมันในระดับหนึ่งครับ ก็ถามว่าไปลุยป่าไปลุยหนักๆดีไหม ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ได้อยู่
ก็ลุยได้เพราะว่าเมื่อกี้คุณบอยบอกให้5ดาว
ครับ ครับ
แต่ถ้าเทียบกันว่าถ้าเป็น arm คู่หน้าหลังแต่เป็นแหนบ
ครับ
เทียบกับ arm คู่หน้าหลังแต่เป็นคอยล์สปริงแบบนี้ละฮะ
ความคู่หน้าหลังเป็นแหนบ
เป็นแหนบกับเป็นคอยล์สปริงอะไรอย่างงี้ดีกว่า
ก็สูสีกันครับ พอๆกัน
ครับ
การให้ตัวต่างๆ แต่ว่าคอยล์สปริงเนี่ยจะดีกว่าตรงที่มัน นุ่
อ๋อ
มกว่าแหนบ
ครับ
ครับ
นุ่มในทางดำใช่ไหม
ครับ ทั้งออฟโรดทั้งทางดำเลย
อ๋อนุ่มกว่าด้วยนะครับ
คือขับแล้วรู้สึกว่าสุนทรี
<laughs> สุนทรี
เวลาเจอหลุมเจอบ่ออะไรก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรครับ
เดี๋ยวเดินไปทางนี้หน่อยฮะไม่กระแทกกระทันมากนัก
ใช่ครับ
นะ
คือกินข้าวไปกันอยู่ได้นานอะไรเงี้ย
<laughs> แต่สิ่งสำคัญเลยที่คุณบอยบอก
ครับ
มันต้องอยู่ที่ใจคนขับด้วย
ใช่ครับ
นะ
อยู่ที่ใจด้วย ถ้าใจไป
<laughs>
ยังไงรถก็ต้องไป
ถึงให้รถพร้อมยังไงใจไม่ถึงก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แล้วเครื่องคุณบอยมีเซตอะไรให้ไหมครับ
ตัวนี้เจ้าของไม่อยากไปยุ่งครับ เพราะว่าอยากให้เป็น standard จะได้ทนๆเขาว่างี้ครับ
อ๋อ ครับ โอแค่งานช่วงล่างก็ดู full option มากแล้วนะฮะ รถสวยมากลึกมาก
ครับตัวนี้คันนี้มี air rocker ด้วยนะครับ
หน้าหลังไหมครับ
คันนี้ใส่ air rocker หน้าหลังด้วยใช่
อ๋อของอะไรครับ Air Rocker
ของ ARB
อ๋อครับ ก็เรียกว่ามีเขี้ยวเล็บพร้อมลุย
พร้อมลุยครับ winch หน้า winch หลังมี air rocker มีก็ ไปได้ทั่วครับ
<laughs> แค่นี้ก็ขับสบายแล้วนะฮะโอ้โห
ใช่
ออกจากป่าก็ขับกลับบ้านได้เลยนะ
ใช่ครับ
ขับกลับบ้านขับทางดำสบายๆ
เพราะส่วนใหญ่เราไปทริปทีนึงอ่ะ เราต้องเดินทาง
ครับ
ใช่ไหมหลายร้อยโลอยู่
ครับ
ช่วงล่างก็ต้องนิ่งขับต้องสบายด้วยไม่ใช่ว่า
ครับ
เดินทางทางดำนี่ 3-4 ชั่วโมงต้องมานั่งทนขับอยู่มันก็ไม่ได้
พอเข้าป่าก็เพลียแล้วครับ <laughs> พอไปถึงพื้นที่ที่จะลุยได้เพลียแล้ว
ใช่ หมดแรง
หมดแรง <laughs> ครับสวยมากนะครับก็เป็นอีกคันหนึ่งนะ คุ้มค่าจริงวันนี้
ครับ
เวลามาแล้วต้องหาโอกาสนะฮะต่อยอด
ครับผม
<laughs> ครับวันนี้
ยินดีเลยครับยินดีครับ
ก็ ขอบคุณคุณบอยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ